ไม่เปรี้ยวไม่เปลี่ยนหัวเทียนน่ะ
แกไปไหน
ไม่เกี่ยว
ไปไหนตีอยู่เนี่ย
เดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวก็มืดแล้วกลับแล้ว ไม่อยู่แล้วเอาสุดยอดเลย
ไม่ เปลี่ยนอะไรปะ
เดี๋ยวดิ สุดยอดที่หลี ปลามันโดนกวนทั้งวันแล้ว
โอ้ยมันไปไหนวะเนี่ย
อ๋อล็อกไม่อยู่นี่
หืม
ล็อกไม่อยู่
ยังอยู่
เมื่อกี้กัดก็ปักขาอย่างนี้แหละ เบ็ดที่ปักขา
เอ๊ะเว้ย
เออ
อืมเริ่มไม่จามแล้ว
เออ ดีแล้ว
ล็อกเนี่ย
เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม
เอ็นกายลงนอนกอดหมอนเตียงล่าง
ลุยต่อ
คิดถึงหน้านวลนาง สุดอ้างว้างหัวใจระทม
อืมยิ่งลื่นเลย
ของผมนี่คอนหมดแล้วข้างใน
ยิ่งขี่ยิ่งลื่นนี่ขนาดไม่ได้ล้างมัน นานมากเลย ถ้าล้างแล้วอืม เลื่อนแทบ
เอาน้ำมันหมูเช็ด
นึกว่าลื่นหัวแตกหัวแตน
หืม
เจี๊ยบกูไปไหนวะ
นี่อยู่ข้างซ้ายเออวิ่งอย่างเดียว
ลงมาอีกมาอีก เอาหน้าตรงนั้นแหละ
หมดแรงปั่นลอกแล้ว เจอป่ะน่ะ
ตรงนั้นนั่นแหละ
ต่อหน้านั่นแหละลงหัวเข่าน่ะ
ไปไหนหมดว่าปลาฝรั่ง
ไม่มีจรเลย
อืม
ปัจจวน สาไปหาไม่เจอซ้ำ
เจอเจอ
อ๋อนึกว่าไม่เจอ
สุดยอด สุดยอดไม้ไผ่ ป๊อดบันน้ำมันลงไปเท้าอยู่ หมดแรงจะปั่นแล้ว ยอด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 
อืม
เอาเลยเว้ยเอาเลย
เอ้ย
อืม
เว้ย
เอ้ยอีก
อืม
เอาเลยเว้ยโอ้ยน้าน้าจะล้มน้าจะล้มน้าจะล้ม
อีกอีก อีกอีก
แกมอีก
อีก
น้าจะล้ม
แกมอีก
อีก
ขมิบตูดนะน้าขมิบตูดได้เยอะ
อีกที่ไม่ตูดนะเออ
ตกใจ
เออ
ขมิบตูดเยอะ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่วะ
ฮะ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
อะไรไม่ใหญ่เท่าไหร่
โอ้สามโลได้อยู่
ไม่ถึงไม่ถึง
สองโลนิดนิด
ใจเย็นนะ เอาต้องช่วยอะไรไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ต้องโอ้ใจ
โอ้โห
โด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 
ช้อน
สุดยอดอ่ะสุดยอดครับนะ นี่ไงป้ายจอน
จอนจอน
ไหนบอกว่าโดนแล้วไทยสี่ไงวะ
ไอ้ขี่ไงโดนทั้งสี่ตัว
เราถ้าตัดมาทีก็ไทยสี่เขาบอก ต้องช่วยอะไรไหมเนี่ย ฮะ
ไม่ต้องนะมันจะหลุดแล้วด้วย
ช่วยอยู่เฉยๆก่อน
ช่วยอยู่เฉยๆใช่ไหม
มันจะหลุดแล้วด้วย
เอาไง
งัดขึ้นเลย
ติดหญ้าอีก
ปล่อยไปรถสะบัดถิ่มรถท่าน
เดี๋ยวดูก่อน โหมันจะขาดจริงว่ะ
เอา gripper ลงไหม แก้ว gripper คีบไปแกนหน่อย
อ้าวผมก็ไม่ค่อยดีนี่เนอะ
ถามไม่ค่อยดี
ครับ
โอ้สอง
ถ้างั้นจบ
เกือบสองไม่อยู่
ให้กูสับแทบตายตัวแค่เนี้ย
โอ้แม่งกัด กัดวิ่งออกเลยนะปลาไทยสาม
ไอ้กูแบบนั้นนะ
ถืออยู่ตั้งนาน ทนไม่ไหวครับ นะ
เกือบเกือบอุ้ยเกือบทนไม่ไหวแล้ว
ใครโดนอ่ะ
คนอ่ะ
อะไร
นะครับ
อะไรนะที่บอกว่าอะไรอยากอยากอะไร
อยากโดนอยากมัน
เอออยากโดนอยากมันต้องเตะแก้คันสิครับ
ใช้เตะแก้คันเลยครับ อืม
นี่สโลแกน คนบ้า
ไซส์สี่
เบ็ด นี่ครับไซส์
โล
ก็เกือบเกือบจะสองโลครับ
เอาไซส์นี้ไปก่อน
ผมตีเหยื่อตัวไหนมีสโลแกนประจำเหยื่อหมด
เตะแก้คันเบ็ดสองทางนะครับผม โอ้ยไหน
แมนบอ
เห็น เพลงบอกว่า
พื้นที่มันก็ชัน
นะอย่าล้มนะอย่าล้มผมนึกว่าไซส์สี่ไซส์ห้า
โอ้ยล้ม
<laughs> กองเชียร์เยอะครับ เนี่ย ใครมั่งเนี่ย ปอปี๊ด เอกคนบ้าเบ็ด
แอบแอบแล้ว
เนี่ย ทีมงานครับลุ้นกันอยู่ข้างหลัง นึกว่าไซส์สี่ กัดซะอย่างโหดเลย ก็โอเคครับพอได้มันไซส์นี้
กัดดังเบม
เตะแก้คันเก้าเซนเบ็ดสองทางนะครับผม
จับยาวๆอ่ะ
ยอด
สีเหลืองตัวนี้ อ่ายามเย็นครับ โอเคครับผม เรียบร้อยดีครับ เออ